อีกไม่กี่ชั่วโมงที่จะถึงนี้จะมีงาน Crypto Conference ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนนะครับจำได้ไหมสองวันก่อนผมอ่านข่าวว่าอะไรที่เมือง Miami สนับสนุนโดยท่านนายกเทศมนตรีของ Miami กำลังจะเปิดงาน Crypto Conference ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ท่านนายกเทศมนตรีของ Miami ต้องการให้เมืองของเขาเป็น crypto hub หรือจุดศูนย์รวมของ Cryptocurrency ระดับโลก และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆสังเกตไหมว่ามันมีข่าวดีเกิดขึ้นเยอะมากๆ และข่าวดีเหล่านั้นเนี่ย เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านะครับ วิดีโอนี้ผมอยากให้ทุกคนต่อจิ๊กซอว์ดู วิดีโอนี้ผมอยากให้ทุกคนมีทฤษฎีเป็นของตัวเองว่าเหรียญที่คุณถืออยู่ เหรียญที่คุณกำลังจะเข้าไป โปรเจกต์ที่คุณกำลังสนใจเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ย หลังจากที่มีงานนี้เกิดขึ้น งานนี้นะครับเพื่อนๆ คนที่เข้าร่วมงานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ซี อี โอ ของ Twitter ซี อี โอ ของ MicroStrategy นะครับ มีอดีตสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกา มีวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่เข้าร่วมงานนี้นะครับ ท่านนายกเทศมนตรี นักธุรกิจ นักการเมืองใหญ่ๆ เข้ามาร่วมงานนี้จะมาเป็น speaker ในงานนี้ ผมบอกได้เลยนะเพื่อนๆ ผมไม่สนว่าคุณถือเหรียญอะไรอยู่ หลังจากงานนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในวงการ Cryptocurrency อย่างใหญ่หลวงนะครับ งานเริ่ม สาม วัน สาม สี่ ห้า นะครับ ก็จะเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์ เวลาของ Miami เนี่ย เอ่อ เมืองไทยเร็วกว่า Miami สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆลองคำนวณเวลาเอา วันแรกนะ วันแรกของงาน เขาจะให้เข้าเฉพาะเขาเรียกว่าคนที่มี Whale Pass หรือเจ้าอ่ะนะ จะให้เฉพาะเจ้าเข้า เขาใช้คำว่า Whale เลยนะ Whale Day เลยนะ Whale Pass ถึงจะเข้าได้ มันเหมือนกับ Impact เมืองทองธานี หรือ ไบเทค บางนาจัดงานเนี่ยนะครับ สมมุติงาน สาม วันเนี่ย วันแรกก็อาจจะให้เป็น วี ไอ พี เข้าเจ้าของธุรกิจหรืออะไรเข้านะครับ เช่นกันกับ Crypto Conference วันแรกเป็น Whale Pass นะครับ Whale Pass เกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆ จะมีใครอะนะครับ ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ๆ และนักการเมือง จะมีการจับมือกัน จะมีการถ่ายรูปกัน จะมีการ endorsement การสนับสนุนระหว่างนักการเมืองนะครับ เขามี Whale Day กับ Whale Night ด้วยนะ มีงานจัดงานเหมือนกับราตรีสังสรรค์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะต้องมีการ shake hand กัน จะต้องมีการชนแก้วกันเนี่ยนะ เพื่อนๆ ลอง ลองต่อ ต่อจิ๊กซอว์นะ และเกิดอะไรขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ อ้าว เรื่อง เรื่อง Dogecoin ก่อน Dogecoin เข้าไปใน Coinbase นะ เข้าไปใน Coinbase Pro นะ Coinbase เนี่ยนะเดิมทีแล้วเขามีพื้นฐานในการ เลือกเหรียญต่างๆเข้ามาเทรดใน Exchange ของเขาเนี่ยนะครับกฎระเบียบเขาเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเป็น Exchange ที่ ยู เอส base อะนะครับก็สหรัฐอเมริกานะครับคือทุกอย่างมันมีกฎระเบียบอะไรของมันเยอะอยู่แล้วนะฮะ แต่เดิมทีเนี่ยนะครับเขาเป็นแค่บริษัทบริษัทหนึ่ง แต่ที่ผ่านมาเขาเพิ่งมีอะไรเขาเพิ่งมี ไอ พี โอ นะครับเขาเพิ่งเป็น Public Company หรือเป็นบริษัทมหาชนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้ไป นะเสียงของบริษัทเนี่ยครึ่งหนึ่งหรือมากกว่านั้นจะต้องฟังเสียงใครจะต้องฟังเสียงของผู้ถือหุ้น นะครับ Coinbase เป็นบริษัทที่มีค่าคอมมิชชั่นสูงอันดับต้นๆใน Exchange ทุก Exchange ทั่วโลกเลยนะเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้นะมีข่าวอะไรเขาหลายคนล่าลายเซ็นว่าทำไมเหรียญผมเข้าไม่ได้ทำไม VeChain เข้าไม่ได้ทำไมเหรียญนี้เข้าไม่ได้ อีกไม่นานเพื่อนๆจับตาดูให้ดีนะจะมีเหรียญเข้าไปเทรดใน Coinbase และ Coinbase Pro เพิ่มขึ้นอีกเยอะอาจจะเป็นเหรียญที่ท่านถืออยู่ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นเหรียญที่ Market Cap เล็กๆที่มีการอนุมัตินะครับเพราะทุกไตรมาสจะมีอะไรจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นประชุม ซี อี โอ ของบริษัทและผมแน่ใจเลยว่า ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ๆจะต้องยกมือถามว่าเอ้ยทำไมเหรียญนี้เข้าไม่ได้คุณรออะไรอยู่ คุณคาดพลาดคอมมิชชั่นไปกี่บาทแล้วยกตัวอย่างง่ายๆ Dogecoin เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นมาเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์ในปีเนี่ยนะคุณพลาดคอมมิชชั่นไปเท่าไหร่แล้วคุณก็คอมมิชชั่นไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะเพื่อนๆหลังงานนี้เหรียญต่างๆจะเข้า Coinbase หรือ Coinbase Pro ผมเดาเอานะว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับนั่นคือหนึ่ง ส่วนในเรื่องของ Google เมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะมันมีการแบนในเรื่องของ ไอ ซี โอ เกิดขึ้นนะครับก็ คือตอนนั้นเนี่ยนะเป็นช่วงที่ผมค่อนข้าง active ในวงการ Cryptocurrency เลยทั้งทั้งทั้งที่แบบเพิ่งโดนยำมาตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะ สองพันสิบแปด เป็นปีเงียบๆแต่เป็นปีที่เขาแบน ไอ ซี โอ เยอะมากๆเลยหลายคนก็บอกว่าเออเป็นเรื่องดีเพราะว่าโอ้โหโฆษณามันเข้ามาเยอะมากเลยเพื่อนๆโฆษณาเกี่ยวกับบริษัทนู้นบริษัทนี้เอ่อ AirDrop นี่คือผมได้เป็นกำเป็นกำมือเลยนะบริษัทนี้ก็แจกบริษัทนี้ก็แจก Faucet ก็เยอะนะสมัยก่อนมันได้เป็นกอบเป็นกำมากกว่าสมัยนี้นะฮะตอนนี้เอาล่ะเขายก ในเรื่องของกฎระเบียบหลายๆข้อนะครับแต่ก็ยังแบนในเรื่องของ ไอ ซี โอ อยู่นะก็ แต่ว่าคือยังไงอะเพื่อนๆสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ทำ ข้าวผัดที่อร่อยที่สุดในโลกเนี่ย นะครับจะมีใครรู้ไหมว่าคุณทำข้าวผัดอร่อยไม่มีทางนะครับไม่มีทาง และ แพลตฟอร์มที่ช่วยเจ้าของธุรกิจที่ผลักดันและเป็นอันดับหนึ่งต้นๆของโลกอันดับหนึ่งของโลกในเรื่องของการโฆษณาคืออะไร Google นะฮะและในเมื่อ Google มายก เรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวงการ Cryptocurrency นะถึงแม้ว่าหลายคนบอกว่าเออเขาอาจจะยกเพราะว่าเขาจะมาเอาใจในเรื่องของพวก แบงค์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีกฎระเบียบในเรื่องของการเลือก exchange ที่จะมาลงโฆษณานะครับ เรื่องเลือกธนาคารที่เป็นในกลุ่มของ FinTech ที่จะเข้ามาโฆษณาเกี่ยวกับ เพราะตอนนี้ FinTech เนี่ยนะครับไม่ว่าไอ้ mobile banking เอ่ย crypto banking เอ่ยเนี่ยนะครับบริษัทเล็กๆพวกนี้เข้ามามีบทบาทในวงการ Cryptocurrency มากๆนะครับ เพราะว่ามันอำนวยความสะดวกให้กับคนที่อาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องคริปโตเท่าไหร่เนี่ยเข้ามาเทรดนะและแน่นอนคอมมิชชั่นสูง แล้วก็ไอ้คนเทรดน้อยแล้วทำให้แบบคนซื้อของแพงนะครับทำให้ดันราคาเหรียญเข้าไปยิ่งเข้าไปใหญ่นะเอาล่ะ นั่นก็คือในเรื่องของ Google นะเพื่อนๆ งานนี้นะครับ ระดับนักการเมือง ระดับนักผู้บริหารนักธุรกิจใหญ่ๆ รวมตัวกัน ข่าวดีเข้ามาเพียบเลยนะครับ ในสัปดาห์นี้ข่าวไม่ดีตอนนี้ผมบอกได้เลยนะ มันเจอข่าวดีกลบทับอ่ะ คือกลบทับแบบแบนเป็นกบบนถนนเลยอ่ะนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณเปิดเน็ตมาแล้วคุณเห็นข่าวอินเดียนี่นะคือแบบปิดทิ้งเลยนะเห็นข่าวจีนนี่คือปิดทิ้งเลยนะถึงแม้ว่าหลังจากวันที่ สิบสอง เดือนที่แล้วเนี่ยหลายคนโดนมาหลายหมัดนะครับตั้งแต่อะไรเทสลาหมดลัก บิทคอยน์แล้วอะไรแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะพอเจ้าเริ่มซื้อของถูกไปเยอะเนี่ยนะฮะหลังจากงานนี้ข่าวดีๆมันจะเข้ามา ผมอยากให้เพื่อนๆต่อจิ๊กซอว์เอานะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีหลายอย่างในหัวผมที่แบบมันไม่สามารถคลายออกมาให้แบบสำเร็จรูปให้เพื่อนๆเข้าใจได้นะครับ มันโอ้โหมันแบบเยอะมากๆในเรื่องของข่าวดีนะผมจะจับตามองงานนี้อย่างละเอียดเลยว่า speaker ของงานพูดถึงอะไรนะครับ มีในเรื่องของนโยบายรัฐ อย่าลืมนะครับ มีนักการเมืองเข้าไปเป็น speaker นะนโยบายรัฐจะออกมาเปลี่ยนแปลงอะไรในวงการ Cryptocurrency วันนี้วันสองวันนี้เราจะได้เห็นเราจะได้รู้นะครับสหรัฐอเมริกาทุกครั้งที่ออกกฎระเบียบ นั่นก็คือโครงสร้างกฎของแทบจะทั่วโลกเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพื่อนๆคิดยังไง เพื่อนๆต่อจิ๊กซอว์เพื่อนๆมองเห็นในระยะยาวว่าปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ยมันจะเป็น bear market หรือเป็น bull market คอมเมนต์กันเข้ามา ออกความเห็นกันเข้ามา ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมองต่างกันไปนะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องของการลงทุน ขอให้ทุกคนโชคดี DuuTorPai ครับผม